เปิดประเด็นร้อน คุยข่าวสั้นกับเด็กยกน้ำลูกหนัง อยากรู้เรื่องลูกหนัง ต้องเด็กยกน้ำลูกหนัง
ศึกฟุตบอลโกปาอเมริกาในเวอร์ชั่นดินแดนของลุงแซมที่จัดขึ้นในสหรัฐอเมริกา จบลงด้วยชัยชนะของฟ้าขาวอาร์เจนตินากับแชมป์สมัยที่ 16 หลังสยบโคลอมเบียในช่วงต่อเวลาพิเศษ จากประตูชัยของเลาตาโร มาร์ติเนส นอกเหนือจากชัยชนะที่ดูจะเป็นที่ชื่นมื่นของแฟนๆทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินา นอกเหนือจากเรื่องในสนามก็เกือบเกิดโศกนาฏกรรม เมื่อรอบชิงชนะเลิศระหว่างอาร์เจนตินาและโคลัมเบีย ต้องล่าช้ากว่ากำหนดถึงเกือบ 1 ชั่วโมงครึ่ง เนื่องจากเกิดปัญหาแฟนบอลบางกลุ่ม ไม่มีตั๋วเข้าชมเกมการแข่งขัน พยายามพังรั้วของสนามฮาร์ดร็อกสเตเดียมเพื่อเข้าไปชมเกม และแฟนบอลบางคนก็ปีนป่ายผ่านปล่องระบายอากาศของสนาม ที่มีความจุสนามราวๆ 65,000 ที่นั่ง ด้วยเหตุการณ์อันวุ่นวายนอกสนามนี้ ทั้งยังมีการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่และแฟนบอลทำให้แฟนบอลบางส่วนถูกเบียดเสียด โดยเฉพาะแฟนบอลเด็กๆ ถึงขั้นกับร้องไห้ โดยเชื่อกันว่ามีการเบียดเสียด จนทำให้พวกเขาหายใจแทบไม่ออก และนี่เป็นอีกหนึ่งประเด็นในเหตุการณ์ที่เจ้าภาพไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่านี้ เพราะก่อนหน้านี้ในการปะทะกันระหว่างแฟนบอลทีมชาติอุรุกวัย และทีมชาติโคลอมเบีย มาแล้วในรอบรองชนะเลิศทำเอานักฟุตบอลทีมจอมขาโหด ขึ้นไปฟาดหมัดใส่แฟนบอลอีกด้วย สนามฮาร์ดร็อกสเตเดียมจะเป็นหนึ่งในสถานที่จัดการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 โดยมีสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก เป็นเจ้าภาพร่วมกัน กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ จึงจำเป็นที่เจ้าภาพต้องวางมาตรการอันรัดกุมให้มากกว่านี้ ก่อนจากกันนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเด็กยกน้ำลูกหนัง หากคิดถึงเรื่องวงการลูกหนัง ต้องเด็กยกน้ำลูกหนังเท่านั้น